เรามาดูวิธีการติดตั้งคาร์ซีท Nuna รุ่น REVV ตัวนี้หมุนได้ 360 องศานะครับ มาดูการติดตั้งแบบ ISOFIX นะครับผมขั้นตอนแรกคือ เราดึงตัวสาย Top Tether ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แกะสายตัวนี้ออกเลย ปึ๊บแล้วก็คลายล็อกตัวนี้ แล้วก็ปลดตัวล็อกออก นะครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือเราเปิดตัวกล่องตัว ISOFIX ที่อยู่ด้านหลังตัวนี้ออกดึง ISOFIX ออกมานะครับผม ดึง ISOFIX ออกมาเลย เอาวางไว้ด้านข้างก่อนเราปิดตัวกล่องล็อกตัวนี้ลงปึ๊บเราวางตัวคาร์ซีทให้ชิดเบาะนะครับผมแล้วเราปรับหมุนคาร์ซีท ปึ๊บให้แบบนี้นะครับผม ทีนี้ ตัวสาย Top Tether ตัวนี้เราคล้องไปด้านหลังเลยนะครับผมเราคล้องไปไว้ด้านหลังก่อนนะครับผมพอเราคล้องตัวสาย Top Tether เสร็จแล้วนะครับ ดึงแน่นแล้ว เราเปิดตัวกล่องล็อกตัวนี้ขึ้นนะครับ เปิดเหมือนเดิมเลยครับ เปิดขึ้น แล้ว ISOFIX เราพาดผ่านตรงนี้มาเลยนะครับ ปึ๊บ นี่เลยครับสอด มาคล้องกับตรงนี้นะครับผม ตัว ISOFIX ฝั่งนี้เราก็เสียบเข้าไป ให้มันมีเสียงแกรกให้มันล็อกนะครับคลิกล็อกแล้ว ข้างนี้เหมือนกันนะครับผม เสียบเข้าไปเลย ที่อยู่ใต้เบาะนะครับ ปึ๊บ มันจะล็อกเสียงแกรกแบบนี้ แล้วเราดึงสายตัวนี้ได้เลยนะครับผม ดึงขึ้นมาได้เลย ปึ๊บ พอดึงเสร็จแล้ว ตัวนี้เราก็ดันตัวประตูล็อกหรือกล่องล็อกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปเลย เท่านี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม การติดตั้ง ISOFIX ตัวนี้ง่ายมากๆนะครับผม ก็คือล็อกตัวสาย Top Tether แล้วก็เปิดกล่องล็อกขึ้น แล้วก็ล็อกตัว ISOFIX สองข้างนะครับ แล้วก็ดึง แล้วก็ปิดกล่องล็อกลงไปแค่นั้นเองครับผม การใช้งานก็ใช้งานได้ปกติเลย